สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนค่ำจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเทิงเฮือน กำลังเก็บตะกงตะกร้าพี่น้องจ้า ยายเงิงกะฮักกะลูกมาลงส่งเสียง
สบายดีพี่น้อง ง่ายเงินกับพ่อมันยังหมงมงเหม็นอยู่ในหัวหักไข้กว่าเก่า
โอ้ยดีแหละ
อืม ไข้แล้วกุ้มเงยก็ได้แน่แล้ว เช้านี้ไปหาเสือหน่อยสิได้บ่มีมีไป จนบ่ได้นุ่งเสือน้อย
อืม
ประก้มลงเอาเงินให้ค่าน้ำมันก็ยังหัวด่วนไป
สิเมื่อแล้ว
มานั่งสุกเลย
ว่าให้พ่อมันลงมาหิวพ่อพ่อกัน บ่หิวดอกให้พ่อมันลงมาเอาบ่หิวบ่หิวบ่จักตะกร้าพี่ช่างขี้ยา
พอบ่ได้นะ
โอ
พอมันนุ่งเครื่องอยู่เด้
้เดี๋ยวมันลงแล้วจังให้เด็กน้อยลงมาเอาไว้แหละ
บ่คือ
โอ้
เอาขึ้นมาให้น้องล่ะ นม พอมันคือสิแล่เอาเครื่องเนาะ
อืม
จะจะขึ้นแหละ
อืมแต่ว่าสิขึ้นแล้ว
แต่คือบ่นั่งซะก่อน
เออนางนี่เนาะ
หากไปซักยามาพี่น้องเอ้ยไปซักยานำแม่อาเต้
แม่แม่ละเสื้อผ้า
ซักยาพิษกรรม
ดีพิษกรรม
เพิ่นว่าบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่กรรมซะมาพิษกรรม
ห่วย
ผ่าคือพิษกรรมว่ะก็ยังงงคือกัน
ห่วยห้องเลือดเจ้าออก เลือดเจ้าออก
เกิดออกแล้วพิษบ่แม่
เออ ห้องเกี่ยวกับเกได้ลูกคือการพากับพิษ ยังบ่พิษแต่ผู้บ่พิษนะ
พิษหยังตีพิษข้าวผัด ข้าวผัดเพิ่นประมาณสิว่าใส่น้ำสอดซีอิ๊วลายนะพี่น้องแล้วก็มีผักบัว ผักบัวเลยนะมีแน่นอนเพอเห็นใบใหญ่ๆก็จะโหย
อืม
จังมา เป็นงงกงงยไปซักยานะแม่อาเตะพี่น้อง หนึ่งเข็มมา ยาแก้ แก้พิษกรรม
เจ้าแล้วแต่ว่า
หืม
ลงแน่นะบอก
อืมไข้แหน่ไข้แหน่ก็มาเว้นมาเว้นนี่มันหนาวนะมาเว้น หนาวพร้อมลอยพร้อม
มื้ออื่นไปซักจักซักจัก
ลอยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวยังลอยแต่แข้ง
ซักจักสองสามเข็มนี่มันมันหาย จะนำมันเขาฉินเขาเอ็นน่ะยากเลยเป็นอัมมาผึกมาผ่านไปได้มันมัน มันบ่ได้แม่นแนวดีอันพิกรรมน่ะ เพิ่นลางคนปัวบ่เศร้าก็จองจ่อยเขาแล้วก็ตาย จะได้สิ
มึงอีโต๊ะคันได อี มึงโต๊ะคันไดเต
<laughs>
เฮ็ดหยังสนะ
มึงเฮ็ดหยังลูก โอ
โอ้ยก็เรียกว่าโต๊ะคันไดเอิ้นเบิ่นแห้ง
้ อาหิอาร์ต
เรียกว่าหมื่นพี่ช่างโต๊ะคันไดเสียงเขาเริ่มโลด โอ้ก็ย่านตกเลยเนาะ ตกขึ้นมารีประเสร็จอะไรจะแกกันไปห้องหมออีกที่ฮะ
อืม
สองแม่ลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
อืม
อืม
เพิ่นมาถากินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
อืม
กินแล้ว <laughs> คือไปกินอยู่เทิงบ่
สองแม่ลูกเบอร์เดียวกันโลด
อืม
อยู่เจ้าได้กินข้าวแรงบ่แล้วจังสิเมื่อพี่น้อง
อืมเจ้าว่าสินอนอีกผู้บ่
เพ้อเพ้อนอนอีกบ่
เออ
นอนก็บ่มีปัญหา
ให้นอนอยู่บ่
บ่นอนบ่อึดบ่อยาก
นอนไปโลดตารางไปหลุม
เออ
อืมนอนไปเบิด
ทิ้งสินอนอยู่บ่
กินค่ำนี่นอนเตียงบ่ฮะนั่น
นอนเตียงตาราง
ว่าเถอะ ยายเงิงบอก
หึ
โอ้ยหัว
น่ะหยึกหัวอีกนอนได้เตียง
นอนไสก็ได้หรือสิเข้านอนห้องแอร์เอื้อยบ่ ฮะ
อืมก็ได้
โอ้ยเออ
นะ
เออบ่ต้องเกรงใจอยากนอนก็เข้าไปนอนโลดบ่เกรงใจดอก
นอนไงนะ เสียค่าไฟเสียเองบ่ นอน
แอร์บ่ได้เปิดแต่หึงน่ะเนาะ
อืมบ่ได้เปิดตั้งแต่สิเป็นเดือนแล้วนะ
มันสิไปลองแอร์
สิเป็นเดือนล่ะ
อืม
บ่ได้ลงไปเปิดบ่ได้ลงไปใกล้เลย มันบ่ตายติเนาะ
เงินจะเป็นอะไรบ่
หือ เลยสนมุกสนใจกับเพื่อนกับซ่านมีแต่เขาไปเจาะเบิ่ง
ยัง
ไม่เหี่ยว
ว่าซะว่าไข้ยังวึ่งขึ้นอยู่วึ่งขึ้นหน่อยหนึ่งในหัวนี่ วึ่งลายตาขึ้น
เงี้ยว
วึ่งขึ้น
เผื่อสิเศร้า
แล้วเขาหน้า
ห่ม
เขาออกแล้วลูกบ่มีไผในห้องน้ำดอก
นี่แหละ
ปูขึ้นแล้ว
บักขี่บักอีแต่ว่าถ่าย
บ่เอาอีขึ้นแล้ว
อืม
อีดูก่อน
เพิ่นลืมขนาดบ่ ซักเขาจะสองสามเข็มไปแล้วว่าโอ้มีแห้งอะเป็นยา
อืม คือ คือบ่ย้อนปานใดเลย
ก็มาอยู่ในกองเพื่อง
หัก
ยามัน
กูไม่ได้บ่นอนหมา
ไม่ไปนอน ไม่จะไปนอนเห่าอยู่พุ่นแหละ
เจ็บสารพัดพี่น้องเอ้ย
มีร่างกระซีบอก
นมก็ลงหู
บ่มีก็เสร็จแล้วก็ซี
มาจากมาเจ็บยังงึ่งว่ามันสิเป็นหนองบัดนี้
ต้องต้อง
เป็นหนองกับไข่
โอ้ยมาดิ ตีตี ทำน้ำแล้วแล้ว
ทาง เออ ผัวก็วางแผนเมียเรียบร้อยแล้วเมียผิดกรรม
อืม
คันเมียตายนี่สิเอาลูกมาเลี้ยงอยู่บ้านมันวะ
ยายเงิงบ่มีสิทธิ์
ยายเงิง อื้อยายเงิงบ่มีสิทธิ์มันวะ
เออยายเงิงสิถ่ายอยู่บ่
มันบ่ให้ก็มันเอาไปไปจีได้จ้ะ
ลูกเขาเนาะ
เออเขาอุ้มไปแล้วก็อุ้ม
ถ้าเจ็ดได้จ้ะแม่
มันไปเจียได้ไร
เออ มีหยังก็ไปหายเลยเนาะ
อ่า
บัดบัดว่าพื้น
มันมันใหญ่ไปแล้วจะไปบอกมันมาอยู่เอาลูกเอาผัวไปแล้วมาอยู่เด้อเฮือนแม่มึง
<laughs> อ่า อืม
โธ่ เอานั่นเด้อ
บอกไป
ห่วยไปจีว่าแล้วจ้ะ
เฮาบ่ทันตายได้แม่ <laughs>
<laughs> แล้วจะมาบอกให้มึงน่ะของบ่พอกินน่ะอยากกิน
ยายเงิงหายพี่น้องกินบ่ล่มป้มปัว
<laughs> ศูนย์บ่
ของบ่พอกินน่ะอยากกินลูกชิ้นก็อยากกินนะจักแม่นยังแม่นยา
อันนี้บ่ได้บ่ได้พากันเว้าแต่ถึงความตายเด้อพี่น้องความหมายว่ายายเงิงเล่าว่าหายว่าเฮาน่ะกินบ่ล่มป้มโปคันมึงตายไผสิเลี้ยงลูกแล้วอะ
แม่น
อืม
มันก็ต้องเว้าจังซี่อยู่แล้วเนาะ
อืม เฮาก็ให้กินว่าปลาขอนะว่ามาต้มใส่ข่าโซดว่า มันแห้งหันท้องซ้ำไก่ก็ได้มันบาดบาดจอดแหละมันอยากแป้วก็แป้วกว่าของเขาว่าย่ามันแป้วซื่อๆ
ไก่ไก่ก็ได้ ยังหาลูกบ่ใจ
อืม
ปานนำซะมาเลี้ยงน้ำรอดอยู่บ่
<laughs>
หาย
ไก่ก็ได้กบก็ได้เนาะ
ต้มใส่หัวข่า
เขียดน้อยเขียดข้าค่ำก็สั่งเขา
หรือว่าไก่พัดคิงอยากกินอยู่บ่
เฮามิ้นคิง
มันบ่กินดอกที
คิงนะ
ตาคันแม่นกินก็สิได้กินก็เฮ็ดเป็นนะ
โอ้ย
มันเป็นแม่ที
อันใต้ก็จะใส่หัวโลงเนาะคิงนะ
อืม ก็ต้มกินธรรมดาใส่หัวข่าแล้วก็สดน้ำหัวข่าหัว
เพื่อละหมาดสุดใจแหละ
มันมันถือกินคิงอยู่
ไชไข่
มันแซ่บตะกี้นะเฮาบ่กินบัดนี้แหละพัดกะพัดอันอยู่อันเขาแก่ได้ลูกเนาะ
ก็ถือกินขี้หาย มันก็ถือกินทิ้งหั่นแหล้ว
เพิ่นก็พาตาไปนี่แหละ เพิ่นให้พัดไก่ใส่คิงให้กินไก่ต้องไก่บ้านนะแล้วก็ตัวสีดำแล้วก็บ่เผา
อืม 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 เออบ่เผาแหละ
มาแล้วก็มาผักพัดใส่อัน
มีแต่ลวกแล้วก็ลวกคนดีๆบ่แม่น
อ่าบ่ พัดใส่อันอิหยังอิหยังหั้นนะแซ่บ
อืม ทางยายเงิ่งเลยว่ะ
พัดใส่อัน
คันมันเลี้ยงก็มาเลี้ยงฮอดสองสามเดือนว่าซั่นมันก็ปะแล้วซั่นมันก็ไปหาเอาอันมันก็ทำอยู่นำแม่มันได้ใหญ่จักหน่อยมันก็ไปหาเอาเมียใหม่แล้วว้ายได้ยายเงิ่งก็
<laughs>
หนูก็หาเอาแหละของยังหนุ่มปานนี่เนาะนาง
อ่า บางคนก็นะเมียบ่ตายยังเอาเนาะ
แม่น
ใจเจ้าก็สิเอาอยู่บ่เฮ้ย ว้าย
น่ะ
ปาตอนนี้ใช่สนะ
เฮงเอาเซยแหละ
บาง
เมีย
มี
คนนะเมียบางคนนะเนาะ
เฮาเว้าหยังก็บ่ฟังอืม
บ่ว่าพื้นนะพี่น้องบ่ได้ว่าใส่ไผดอก
พอพื้น
บางคนเดี๋ยวว่าเมียบ่ตายเขายังเอานะภาษาแล้วเมียตายเนาะ
โอ้
แม่นบ่เหลือเฮา
ลูกก็มันสิอยู่นำพอสามเดือนบ่ เมื่อมันก็โทรแม่มันขึ้นมาแล้วก็
อืม
ให้สังเกตบ่แตกต่างกับมันลูกนางคำปะ
เออ เออ
ก็มีกินก็กินบ่มีก็บ่มีแบบนั้นเนาะ
อืม
อืม
แต่เสียใจจ้ะ
แต่ก็บ่ก็บ่ได้ว่าเว้าให้ไผดอกเว้าพื้น
หนูบ่ตาย <laughs> หนูบ่มักความตาย
เอาพื้นแบบมันบ่มีเนาะนางคำมันก็บ่มีเห็นบ่มีหยัง
สิอยู่นำลูก อืม
บ่มักความตายแล้วก็ให้กะลำความกิน
ก็สู้ลูกกิน
โดย
อืม
สั่งเขาซื้อกบบ่ซื้อปลาคอมาต้ม
ปลาดุกก็ยังกินบ่ได้เนาะเป็นเหงี่ยง
บ่ มันเหี่ยว
อืม
บ่แม่นสิปลาก็สิกินมาล่มโปโปไปอีก ปลานิ่นก็ให้หยุดมันพิษเนี่ยนี่จักมันสิโฮมหยังนี่
โดย
แม่ไม่แล้วเอันเฮาอันอยู่กับผู้เฒ่าเนาะก็ดีไปเนาะหยังมีหยังเพิ่นก็คอยตักเตือน
อืม อืม
คันเราบ่ตักเตือนเราบ่จักถีบกินบ่ล้มบ่โปเราตายเด้เนาะ
เฮาก็ เฮาก็ตักเตือนก็บ่แม่นว่านะเฮาก็
อืม แต่ผักบัวก็ยังสี่ห้าเดือนเพิ่นจังกิน
ได้ยินแบบว่าเว้าเนาะหลายเทื่อเฮาก็แบบหยัง
อืมเรา
แบบให้
ผักบัวแดง
ก็หยุด
จมเฮาก็บ่
นี่
เออ
กินบัดนี้เฮาก็บ่จมเฮาก็บ่กิน
อืม
เฮาก็บ่กินบัด
ผักบัวแดงก็ยังสี่ห้าเดือนผู้เพิ่นจังให้กินตำใส่จุใส่แจ่วค่ะ บ่แม่นว่าสิกินโลด ผักบัวเลยน่ะเพิ่นบ่ให้กินจนเฒ่าใด
อืม
ไข่ก็ตามมันมันอยากพิษแต่มันอยากพิษเลยมันปัวยาก จักก็บอกผักบัวเลยนะ
อืม
ไข่ก็คือกันพี่ช้างคือกันเพิ่นบ่ให้กิน
อืม
แต่ว่าเฮาก็กินไป เฮาคิดใส่อดีตเฮาเองก็คิดใส่ลูกกินหลายค่ะกูตายไปลูกกูก็ไปกับผ้าแม่นบอก
แม่น
ผัวกูก็ไปหาเมียใหม่ให้คิดแน่นั่นแหละสิไปกินหยัง ลงปากลงคอก็ได้ให้คิดแน่นั่นแหละ
คือแนวนั้นบ่
โอ้เจ้าสิว่าเอ้ยอยากอยากบ่มีแต่อยากกับอยากโลดบ่จักฮอด มันมันพิษนี่แหละก็แม่นเลือดบ่ออกนี่ฮอดเจ้าฮอดสิมิ่งตายพุ
มีแต่เลือดออก
อืม เฮาบอกอยู่เด้อเด้อเดี๋ยวจะกินเด้อ พัดก็ให้หยุด
เดี๋ยวพี่น้องสิเข้าใจผิดเนาะความหมายคือว่าเลือดเราน่ะมันตุดแล้ว มันตุดแล้วแล้วบัดแล้วมันมาออกเป็นโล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 ซี้นะ
เพิ่นไปกินข้าวผัด
แล้วมันก็มาเป็นวินบาดนี้หัวซักกระเทียมมีแต่อยากเป็นวิน
หมูน่ะบ่ให้กินบ่อยากก็กินปิ้งกินซี้นมันเนาะนาง
บาดนี้ก็ บาดนี้ก็มะนาวมือตีนนี่ก็ลอยบาดนี้
อืม อืม
มือตีนนี่ก็มาลอยบาดนี้หนาวคือสิเป็นไข้เป็นหนาวเข้าบาดนี้
ว่า
จนไปซักยานำแม่อาเต้
มื้ออื่นก็ไปนำอีก
แนวนั้นบ่
อืม
จักเข็ม
นำจักสามเข็มแล้วให้มันเขาถังให้มันถังผิดออกเบิด
อืม
เพราะมันพิษโฮม
อืม
ปลานิ่นก็อย่าไปอ่าวมันกันอย่าปลาคอบ่ปลากบบ่
อืม
เขียดน้อยเขียดค่าค่ำเอามากินโลดแกงใส่บักพริกครึ่งหน่วยก็ได้ใส่หยังก็ได้
โดย โดย
ปลาแดกหยอดลงพอเป็นยีดก็ได้บ่แม่นมันสิคั้นเฮากินสุกเนาะนาง
โดย
คำห้องบานเฮาดีแหละ
โดย
อืมแต่กี้เนี่ยว่ามันย่านมันคั้นบาดแต่ว่าบ่ให้กินปลาแดกบ่ให้กินหยัง บักพริกก็บ่ให้กินยามันแสบในห้องใส่พอเป็นยีดบ่ครึ่งหน่วยบ่หน่วยน้อยๆตำใส่
โดย พอแล้วยาย จ่มเฮิงแล้วพ้อกันคลิปหน้า <laughs> สบายดีพี่น้อง
อืม เฮากินสิจังกิน